ผมนายวุฒิยา อยู่คงครับ present เป็นคนแรกนะครับ วันนี้จะมานำเสนอ เรื่อง Natural Language Processing เทคโนโลยีเชื่อมโยงปัญญาประดิษฐ์กับมนุษย์ด้วยภาษา แบบทดสอบก่อนเรียนนะครับ ข้อที่หนึ่ง เอ็น แอล พี ย่อมาจากอะไร วันนี้วันที่สี่ทางที่สี่ครับ
อันนี้ข้ามไปเลยก็ได้นักศึกษา ข้ามไปเป็นเนื้อหาเลยแล้วก็เดี๋ยวค่อย post-test ทีเดียว
อ๋อ ได้รับทราบครับ
N สวัสดีครับ ผมนายจตุพลชลันนะครับ present คนแรกนะครับ ก็วันนี้อยู่ในหัวเรื่อง Natural Language Processing นะครับ เอ็น แอล พี คืออะไร เอ็น แอล พี ย่อมาจาก Natural Language Processing นะครับ เป็นสาขาหนึ่งของเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์นะครับ หรือที่เรียกว่า เอ ไอ เอ ไอ ย่อมาจาก Artificial Intelligence นะครับ ที่ทำให้คอมพิวเตอร์เข้าใจภาษามนุษย์เพื่อวัตถุประสงค์ด้านการสื่อสารและวิเคราะห์ข้อมูลที่เป็นภาษานะครับ เหตุผลที่ต้องพัฒนา เอ็น แอล พี นะครับ เนื่องเนื่องจากเดิมที่นั้น เนื่องจากเดิมคอมพิวเตอร์ถูกออกแบบมาให้เหมาะกับการเข้าใจข้อมูลตัวเลขหรือรหัสที่มีความหมายในหนึ่งชัดเจน ซึ่งไม่ตรงกับวิธีการสื่อสารของมนุษย์ ซึ่งอาศัยภาษาเป็นหลัก และภาษามีความซับซ้อนกว่ารหัสที่ใช้กับคอมพิวเตอร์อย่างมาก เอ็น แอล พี จึงเกิดมาจึงเกิดขึ้นเพื่อลดช่องว่างในการสื่อสารระหว่างมนุษย์กับคอมพิวเตอร์ครับ เอ็น แอล พี มีความสำคัญอย่างไร เอ็น แอล พี สำคัญในเรื่องช่วยในการรับมือกับข้อมูลข้อความที่มีปริมาณมหาศาล เอ็น แอล พี นั้นช่วยให้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ต่างๆ สามารถสื่อสารกับมนุษย์ได้ ด้วยการใช้งานภาษาของของเครื่องเอง และดำเนินการการทำงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับภาษาได้ยกเว้นตัวอย่างเช่น เอ็น แอล พี นั้นช่วยให้อุปกรณ์และคอมพิวเตอร์สามารถอ่านอักขระภาษาปกติ หรือทำความเข้าใจและตีความคำพูดของมนุษย์ได้ ไปจนถึงการวัดอารมณ์ความรู้สึกที่แฝงอยู่ในข้อความเหล่านั้น และกลั่นกรองออกมากลั่นกรองใจความหรือนัยยะที่สำคัญออกมาเพื่อใช้งานครับ
ค่ะ ดิฉันนางสาวปวีณา เกิดประโคน present คนที่สองค่ะ เนื่องจากภาษาที่มนุษย์ใช้กันนั้นมีความซับซ้อนและหลากหลาย เพราะมนุษย์มีวิธีการแสดงออกมากมาย ทั้งในด้านการสื่อสารด้วยคำพูดหรือข้อความที่เกิดขึ้นด้วยการเขียน แม้ว่าเทคนิคการทำงานทั้งแบบ Supervised Learning และ Unsupervised Learning โดยเฉพาะอย่างยิ่งกระบวนการทำงานแบบ Deep Learning จะได้ถูกนำมาใช้งานอย่างแพร่หลาย ในการสร้างแบบจำลองวิเคราะห์ภาษาของมนุษย์แล้วก็ตาม ก็ยังคงมีความจำเป็นในการสร้างความเข้าใจทางภาษาศาสตร์ที่ลึกและซับซ้อนยิ่งขึ้น ด้วยเหตุนี้ เอ็น แอล พี จึงมีความสำคัญในการลดความสับสนสับสนทางการวิเคราะห์ภาษาลง และเพิ่มมิติให้แก่ข้อมูลในรูปของตัวเลข เพื่อการนำไปใช้งานต่างๆต่อไป เช่น ในการทำ Speech Recognition หรือการใช้งาน Text Analytics กระบวนการเรียนรู้ภาษาของ เอ็น แอล พี นะคะ Morphological Level ขั้นเข้าใจตัวอักษร เอ็น แอล พี จะถอดคำออกเป็นตัวอักษร หาพยัญชนะ สระ ตัวสะกดเพื่อทำความแม่นยำในขั้นต่อไป Lexical Level ขั้นเข้าใจคำ หลังหลังจากผสมตัวอักษรแล้ว ก็จะเริ่มหาความหมายของคำนั้นๆ เพื่อเตรียมตัวสำหรับการทำความเข้าใจทั้งประโยค Syntactic Level ขั้นเข้าใจประโยค อ้างอิงจากการเข้าใจคำและลำดับโครงสร้างตามมาตรฐาน ที่ระบุโดยผู้เชี่ยวชาญหรือแบบแผนที่ได้เรียนมา Semantic Level ขั้นเข้าใจบริบทของคำในประโยค เข้าใจถึงความหมายของคำที่ใช้ในประโยคซึ่งอยู่นอกเหนือโครงสร้างตามมาตรฐานภาษา Discourse Level ขั้นเข้าใจความเชื่อมโยงของประโยคเข้าเข้าใจผลกระทบของประโยคก่อนหน้า ต่อความหมายของประโยคที่อ่านอยู่ รวมถึงเข้าใจลำดับการใช้คำในประโยค ซึ่งให้ความหมายแตกต่างกันด้วย Pragmatic Level ขั้นเข้าใจความหมายของคำและประโยค อ้างอิงจากสถานการณ์หรือฐานความรู้เดิม ซึ่งอาจไม่ได้ระบุอยู่ในเนื้อหานั้น เพื่อให้สามารถตีความได้ใกล้เคียงกับผู้ที่สามารถเชื่อมโยงข้อมูลใหม่เข้ากับความรู้เดิมได้ตลอดเวลา เอ็น แอล พี กับการใช้งานในปัจจุบัน แชทบอทที่ฉลาดขึ้น เดิมทีแชทบอทจะโต้ตอบเมื่อได้รับคำที่ระบุไว้ แต่เมื่อได้ใช้เทคโนโลยี เอ็น แอล พี ทำให้แชทบอทสามารถตอบโต้ได้มีประสิทธิภาพใกล้เคียงกับมนุษย์มากกว่าเดิม Search Engine เดิมที Search Engine จะใช้การค้นหาเป็นคำ ซึ่งขาดความแม่นยำด้านความหมาย แต่หลังจากนำ เอ็น แอล พี เข้ามาปรับปรุงทำให้สามารถค้นหาเนื้อหาต่างๆได้ตรงตามความหมายมากขึ้น นำไปสู่การค้นหาที่แม่นยำกว่าเดิมนั่นเอง
ค่ะ ดิฉันนางสาวฐิตินันท์ กาลการนะคะ present คนที่สามค่ะ เอ็น แอล พี กับการใช้งานในปัจจุบันนะคะ ติดตั้งแท็กและแบ่งประเภทของบทความอัตโนมัติ เนื่องจาก เอ็น แอล พี นะคะ ถูกออกแบบเพื่อทำความเข้าใจเนื้อหาต่างๆ จึงสามารถช่วยเราแบ่งประเภทของบทความตามมาตรฐานที่เราออกแบบไว้ได้ค่ะ เทคโนโลยีแปลภาษาทั้งประโยคนะคะ ด้วยเทคโนโลยี เอ็น แอล พี นี้นะคะ ออกแบบให้ทำความเข้าใจภาษาอยู่แล้ว การพัฒนา เอ็น แอล พี ให้สามารถรับภาษาหนึ่งมานำเสนอเป็นอีกภาษาหนึ่งย่อมเป็นไปได้ค่ะ ซึ่งปัจจุบันระบบแปลภาษาทั้งประโยคบนเว็บไซต์เอง ก็พัฒนาโดยอาศัยเทคโนโลยี เอ็น แอล พี เช่นกันค่ะ กลไกสำคัญของยานยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัตินะคะ บนท้องถนนปัจจุบันเรายังอาศัยการสื่อสารด้วยป้ายสัญญาณที่มีตัวอักษรกำกับอยู่ ดังนั้นเทคโนโลยี เอ็น แอล พี จึงมีส่วนเข้ามาช่วยในการทำความเข้าใจป้ายสัญญาณต่างๆ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ยานยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติปลอดภัยค่ะ อุปสรรคและความท้าทายของการพัฒนา เอ็น แอล พี นะคะ การที่ เอ็น แอล พี จะมีบทบาทกับชีวิตของเราอย่างเต็มรูปแบบนั้นจำเป็นต้องก้าวผ่านความท้าทายดังนี้ค่ะ ภาษายังพลิกแพลงความหมายตลอดเวลานะคะ เพราะว่าภาษาที่เราใช้อยู่ล้วนมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ทั้งการเกิดคำศัพท์ใหม่ การรวมคำ ไปจนถึงการสลับลำดับในประโยคที่ใช้ ที่แม้แต่เราหากไม่ได้อยู่ในสายงานที่เกี่ยวข้องก็อาจจะตามไม่ทัน แต่ เอ็น แอล พี จำเป็นต้องเรียนรู้ทั้งหมดนี้เพื่อใช้ในการสื่อสารค่ะ จึงนับเป็นความท้าทายที่จะมีการต้องอัปเดตอยู่ตลอดเวลา และคงความถูกต้องของภาษาเอาไว้ด้วยค่ะ กระบวนการเรียนรู้ของภาษานะคะ การสอน เอ ไอ ให้รู้จักกับภาษานั้นเปรียบเสมือนสอนเด็กแรกเกิดค่ะ เพราะภาษาไม่ได้มีไว้เพียงแค่รับรู้ แต่ต้องอาศัยความเข้าใจตามวัตถุประสงค์นั้นๆ แม้ปัจจุบัน เอ็น แอล พี จะได้รับการพัฒนาจนสามารถโต้ตอบกับเราได้ดีขึ้น แต่ยังห่างไกลถ้าเทียบกับความสามารถของมนุษย์ปัจจุบันค่ะ เอ็น แอล พี กับการพยาบาลนะคะ การใช้ เอ็น แอล พี เข้ามาช่วยยุติการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า คือการวิเคราะห์การแพร่กระจายของโรคติดเชื้อด้วยสติปัญญาของมนุษย์ร่วมกับปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ค่ะ ด้วย Big Data การประมวลผลทางภาษา หรือ เอ็น แอล พี การเรียนรู้ของเครื่อง Machine Learning ด้วยข้อมูลจากแหล่งข้อมูลนับแสน จากหน่วยงานสาธารณสุขของแต่ละประเทศ ข้อมูลการบินทั่วโลก สื่อออนไลน์ รายงานสุขภาพปศุสัตว์ การกระจายตัวของประชากร นำข้อมูลเหล่านี้มาประมวลผลทุก สิบห้า นาทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทำให้ง่ายต่อการวิเคราะห์การแพร่กระจายของโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ
ค่ะ ต่อไปเป็นแบบทดสอบหลังเรียนนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ เอ็น แอล พี ย่อมาจากอะไร ขอสุ่มเลขที่นะคะ เลขที่หกสิบหกค่ะ ค่ะ ขอเปลี่ยนเลขที่นะคะ เป็นเลขที่เจ็ดสิบสี่ค่ะ
กอไก่ค่ะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อสองนะคะ เอ็น แอล พี เกิดเพื่อลดช่อง ช่องว่างด้านใดระหว่างมนุษย์กับคอมพิวเตอร์คะ ขอสุ่มเลขที่นะคะ เลขที่สิบห้าค่ะ
ข้อสี่ค่ะ
ค่ะ ข้อสามนะคะ เอ็น แอล พี มีความสำคัญยกเว้นข้อใดนะคะ ขอสุ่มเลขที่นะคะ เลขที่ห้าสิบค่ะ
คอควายค่ะ
ค่ะ ข้อสี่นะคะ เหตุผลที่ต้องพัฒนา เอ็น แอล พี คือข้อใดนะคะ ขอสุ่มเลขที่หกสิบสี่ค่ะ
ตอบกอไก่ค่ะ
ค่ะ ถูกต้อง ข้อห้านะคะ เอ็น แอล พี สามารถนำไปใช้งานต่างๆ ข้อ ข้อใดนะคะ ที่ไม่เกี่ยวข้องค่ะ ขอสุ่มเลขที่นะคะ เลขที่ยี่สิบห้าค่ะ
ข้อสี่ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ข้อหกนะคะ ข้อใดไม่ใช่กระบวนการเรียนรู้ภาษาของ เอ็น แอล พี ขอสุ่มเลขที่นะคะ เลขที่สามสิบสี่ค่ะ
ขอไข่ค่ะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ข้อสองค่ะ
ค่ะ ข้อเจ็ดนะคะ กระบวนการเรียนรูปแบบภาษาของ เอ็น แอล พี มีกี่ขั้นตอนนะคะ ขอสุ่มเลขที่แปดสิบสี่ค่ะ
กอไก่ค่ะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ข้อแปดนะคะ ข้อใดเรียงลำดับขั้นการเรียนรู้ภาษาของ เอ็น แอล พี ได้ถูกต้อง ขอสุ่มเลขที่แปดสิบเก้าค่ะ
ข้อสามค่ะ
โค โคควายค่ะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ข้อเก้านะคะ จากการนำเสนอ เอ็น แอล พี กับการใช้ภาษาในการใช้งานในปัจจุบัน ข้อใดไม่เกี่ยวข้อง ขอสุ่มเลขที่สามสิบสามค่ะ
ขอไข่ค่ะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ข้อสิบนะคะ อุปสรรคและความท้าทายของการพัฒนา เอ็น แอล พี มีอะไรบ้าง ขอสุ่มเลขที่สิบหกค่ะ ขอเปลี่ยนเลขที่นะคะ เป็นเลขที่ยี่สิบหกค่ะ
เป็นภาษาพลิกแพลงความตลอดเวลาและกระบวนการเรียนรู้ภาษาของ เอ ไอ ครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ค่ะ กลุ่มของพวกเรานะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ